สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามดึกเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ งวดที่ผ่านมาของ อ.สารคามครับ เลขเด่นนี่ครับผม เด่นชุดเด่นนี่ อ.สารคามมันให้เป็นชุดเด่น แล้วก็เลขวิ่งเลขติดนะครับ เด่น 8 9 3 2 เด่นก็มา 8 หลักร้อย 2 มาหลักหน่วย เลขวิ่ง 8 กับ 3 8 มาหลักร้อยครับ เลขติด 2 3 4 2 มาหลักหน่วย จับคู่หลุดอยู่ครับงวดนี้ครับ เข้ามา 2 หรือ 3 งวดนะครับเนาะ ตอนนี้อาจารย์เพิ่นอยู่ในสายนี่ครับ เดี๋ยวจะพารับชมต่องวด งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 อันนี้ชุดที่อาจารย์เพิ่นให้หลัก 10 หลักหน่วยช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ มาแต่หลักหน่วยมา 2 นี่ครับ เพิ่นเด่นให้ 2 กับ 7 นี่พี่น้อง หลักหน่วย 2 กับ 7 งวดที่ผ่านมานี่ครับ เพิ่นจับให้ 2 อยู่หลักหน่วยให้ 22 โอ้ เสียดาย 1 บ่ได้จับไปอยู่หลัก 10 พี่น้องนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อาจารย์สารคามอยู่ในสาย เดี๋ยวมารับชมกัน งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 อ.สารคามเพิ่นจะจับให้ชุดใดก่อนนะครับพี่น้อง เอามาฟังนำกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าสวัสดียามดึกคือเก่าพี่น้อง ปรับกล้องกัน ไฟส่องบ่ เอานะครับ ตอนนี้ อ.สารคามอยู่ในสาย สวัสดีครับ อ.สารคามครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ มาแต่เลขเด่นเลขวิ่งเนาะ อ.สารคาม
ครับ ครับ ครับ
เอา เลขจับคู่เพิ่งหลุด
หลักหน่วยก็ยังเดินดีนะครับ
หลักหน่วยเดินดีอยู่ครับ
ครับผม
แต่ว่าจับคู่นี่ หัวตะหลุดนะครับเนาะ
บ่มีหนึ่ง หลัก 10 บ่มีหนึ่งครับ เลยผิดพลาดไป
<coughs> หนึ่งมาอยู่หลักหน่วย
ครับ
มาอยู่นำกันกับสองนี่ เคียงกันเลยนี่ หนึ่งกับสองนี่
มันเข้ามาแบบนี้คือ 7 กับ 8 ว่ากันแล้วครับ มันมานำกันไหมเลข
มานำกัน
พี่น้องมานำกันไหม
ครับ งวดนี้จะให้ชุดไหนก่อน
ชุดบนครับ
เอา งวดนี้จะมีเป็นบนเป็นล่างแยกบ่
ครับผม สิแยกเป็นบนครับ
จะแยกเป็นบนเป็นล่างครับ งวดนี้ครับท่านผู้ชม
ครับผม หลัก 10 หลักหน่วยครับ
งวดนี้ จะให้ต่องวดก่อนนี่คือให้บนอย่างเดียว
ครับผม
ครับ บนอย่างเดียว ชุดล่างจังจะให้อีกทีหนึ่ง แยกบนแยกล่างที่ครับงวดเนี่ย
ครับผม แยกบนแยกล่างครับ
เอา ครับ
แยกล่าง แยกล่าง งวดนี้แยกล่างครับงวดนี้
<laughs> แยกบนแยกล่างนะครับ
ครับผม
ฝนตกดูไรซุมื้อพี่น้อง อาการก็บ่ค่อยดี
ครับ
ต้องได้กินยาบ่าวเฒ่ากระไดเนาะครับ ตากฝนพี่น้อง
เอาชุดบนหลัก 10 บนนะครับเดี๋ยวนี้
ครับ ให้เป็นหลัก 10 บ่
ครับ หลัก 10 บน หลักหน่วยบนนี่แหละ
ครับ อ๋อ หลัก 10 ครับผม
หลัก 10 บน
ครับ
มี 0 มี 3 มี 4 มี 5
โอ้
มี 9
หลัก 10 0
3
3
4
4
5
5
9 ครับ
9 อันนี้บน
ครับ โอ้ ผมบน
หลายตัว ครับ
ครับผมหลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้หลาย บ่มีน้ำจับคู่บ่ได้หลายครับ
อ๋อ อันนี้คือว่า <coughs> ในสูตรมาหลัก 10 แม่นบ่
เกิน แม่นครับ เกินหลัก 10 ไว้ก่อนครับ
เกินหลัก 10 เอาให้แม่นๆ เด้อ ถ้าหลักบ่มานี่ เอฟซีว่า
หลัก
เพราะว่าของเก่านี่จะให้เป็นเลข
หลัก 10 บ่มานี่ก็คือ ตายแอนแสนเลย
เพราะว่าของเก่านี่ให้เป็นเลขเด่นเด้ อาจารย์ให้มาเป็นเลขเด่นเลขวิ่ง
ครับผม อันนี้มันได้หลัก 10 ครับ ตัวเนี้ย
เอาหลัก 10
ครับ
หลักหน่วยบ่ครับอันนี้
เอาหลักหน่วย
ครับ
เจียวทั้งหมดคือเจียวตัวเน้นไว้แล้ว
เอาตัวเน้นนี่แหละครับผม ตัวที่เน้นนี่แหละ
เอาตัวคัด เอาตัวคัดไว้เนาะ
ครับ
คัดไว้มีสองตัวครับ
ครับ
เอาสองตัว สองตัวครับ มี 5 กับ 7 ครับ
หลักหน่วยมี 5 กับ 7
ครับผม
ครับผม
ตามสูตรมันสิมีอยู่ห้าตัว
มีตัวใดแน่
4 5 7 9 0 ครับ
5 7 9 0
4 ครับ 4 5 7 9 0
4 5 7 9 0 เอา ท่านผู้ชมมีห้าตัว
ครับผม เอาแต่ 5 กับ 7 มา
เอาเน้น 5 กับ 7
ครับ เน้น 5 กับ 7
เด่นแต่ 5 กับ 7
ครับ วิ่งบนก็วิ่ง 7 ไปเลยนะครับ
ครับ วิ่ง 7 บน
ครับผม
ครับ วิ่ง 7 บน ครับ
จับคู่ครับ จับคู่ครับ
จับคู่ให้จักคู่นี่อาจารย์
จับคู่มี 07 ครับ
จับคู่ทั้งหมดจะได้จักคู่
มันที่มีอยู่สี่คู่ห้าคู่ครับ
เอา 07
07 05
05
97
97 ครับ
87
87 คือบ่มี 8 หลัก 10 คือมี 87 เนาะ บาดเนี่ย
บ่มี 8 บ่แม่นครับ บ่แม่น ผมเบิ่งผิด 37
ครับ เอา 37
57 ครับ
57 ครับ
ครับผม
87 บ่มีเนาะ
ครับ
ผมยังว่าอยู่ เอ้า 8 บ่มีหลัก 10 คือมี 87 นะครับเนาะ
ว่าผิดครับ
ครับ
เอฟซีก็สิว่าอยู่แล้วเนาะ
<coughs>
จักคู่แล้วครับ สาม สี่ ห้า
ห้าคู่ครับผม
ครับผม ห้าคู่ครับ
หลัก 10 นี่เน้นตัวใดแน่ หลัก 10 นี่
หลัก 10 มี เน้นเลข 0 ครับ
หลัก 10 ถ้าเน้นที่จับให้นี่มี 0 มี 3 มี 5 มี 9
มี 3 มี 5 เน้น 5 กับ 0 ครับ
เน้น 5 กับ 0 นะครับ
ครับผม หลัก 10
ครับ ถ้าผู้ใดบ่มักตามที่อาจารย์สารคามจับให้นี่ก็จับหลักใส่เอาได้เลย แม่นบ่
ครับ ครับ
ในห้าคู่นี่
ใช้ได้เลยครับ
ในห้าคู่นี่เน้นคู่ใด ในห้าคู่นี่
เน้น 07 ครับ
เน้น 07 นะครับ
ครับผม 07 05
07 05 โอ้
ครับผม
เด่นหลักศูนย์ตัวนี้ งวดนี้คือเจ็บศูนย์มาเนาะ ศูนย์มามาหลายงวดเลยเด้ออาจารย์
ครับผม บ่มาอยู่ แต่ว่าสูตรมันลัก มันมาแบบนี้ไหมครับ
สูตรมาแบบนี้ งวดนี้
ครับผม
อ.สารคามเพิ่นจะให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ ตรงๆ แม่นบ่ จับ
ครับ ครับ ตรงๆ เลยครับ
จับให้แล้วต้องบนตรงๆ เพราะว่าปักหลักให้แล้ว
ครับผม
หลัก 10 หลักหน่วย
ครับ
เอาเบิ่งตัวเลขนำกัน ท่านผู้ชมดูตัวเลขด้วยกันนะครับผม งวดนี้ของ อ.สารคามนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ เพิ่นให้หลัก 10 หลักหน่วยบน หลัก 10 0 3 4 5 9 นะครับ บน หลักหน่วย 5 7 9 0 4 นะครับ แต่ว่าเพิ่น
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
อะไรครับ
ครับ เอาสามตัวไปสองคู่ครับ
มีสามตัวพร้อมบ่ครับ
ครับผม ให้สามตัว
เอาให้สามตัวตัวไหนครับ ชุดสามตัว
807 ครับ
807
ครับผม
ครับ ตัวไหนครับ
805 ครับ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนชุดสามตัวให้ท่านผู้ชม เอาสามตัวนะแม่นบ่ครับ
ครับ
เพิ่นจับ เพิ่นมีให้ 807 ท่านผู้ชมนะครับ 805 907 ชุดสามตัว ครับ วิ่งบน วิ่งบนวิ่ง 7 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ วิ่งบน
เพิ่นจับให้มามี 07 05 97 37 57 ท่านผู้ชม คือว่าจับที่เพิ่นเด่นหลัก 10 คือ 0 กับ 5 เน้นหลัก 10 หลักหน่วย เน้น 5 กับ 7 นะครับผม นี่ครับ งวดที่ผ่านมา เอาเบิ่งงวดที่ผ่านมานำท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาให้เป็นบนล่าง <coughs> ครับ ให้เป็นบนล่าง เด่น 8 นะครับ เด่น 8 กับ 2 ก็มา 8 กับ 2 วิ่ง 8 กับ 3 ก็มา 8 หลักร้อย เลขติด 2 3 4 มา 2 เลขจับคู่เพิ่งหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาสองสามงวดแล้วเพิ่งหลุดเลขจับคู่ นี่ครับ งวดนี้ เด่นคู่ไหนก่อนครับอาจารย์
เด่น 07 ครับ
07 กับ 05 นี่นะ
07 05 ครับผม
โอ้ย 05 มาอีกแล้วท่านผู้ชม มาอีกแล้ว เลข 05 เนี่ย 97 ไอ้ 87 บ่แม่นนะครับท่านผู้ชม 87 บ่แม่นเด้อ บ่มีในหลัก หลัก 10 บ่มี 8 อาจารย์เพิ่นเบิ่งผิด มี 07 05 97 37 57 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
สามตัวตัวไหนย้ำให้เพิ่นแหน่ สามตัว
807 805 ครับ
ครับ
097 ครับ
807 805 097 สามหาง
ครับผม
ชุดบนตรงๆ
ครับผม
ชุดบนตรงๆ เน้น 07 05 ท่านผู้ชม ครับผม แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
เน้น 805 ครับ
807 บ่ครับ
ครับผม อาจารย์ หลักหน่วยกันมากนี่ล่ะ เน้น 5 กับ 7 นะครับ หลักหน่วย
หลักหน่วยเน้น 5 กับ 7
ครับผม
โอ้ ชุดนี้ถือว่ามาแปลกท่านผู้ชม แยกบนแยกล่างให้นะครับ
ครับ
เป็นชุดบนอย่างเดียว
ครับผม
เอาชุดล่างอีกจักสองสามมื้อเห็นบ่อาจารย์
ครับผม
ให้อาจารย์เพิ่นกลั่นกรองก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้อาจารย์เพิ่นกลั่นกรองให้ก่อน ชุดล่างอย่างเดียว อันนี้งวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างให้ อ.สารคาม ให้หลักพร้อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซียนปักหลักให้ <coughs> หลักจะแม่นบ่เนาะงวดนี้อาจารย์เนาะ
ครับผม
มั่นใจบ่งวดนี้
จากหลัก 10 งวดนี้มัน ปีนี้มันมาผิดอยู่สองงวดอยู่ หลัก 10
ผิดดิ งวดที่แล้วก็ผิดอยู่ดิ หลัก 10 เนี่ย
ครับผม ผิดอยู่
มาแต่หลักหน่วย
จังว่ามันมาผิดอยู่สองงวดแล้ว
เออ หลักหน่วยนี่เด่นให้ 2 เลย 2 กับ 7 มา 2 โอ้ แต่ว่า
ครับผม หลัก 10 ชุดเต็มมันเข้ามี 1 อยู่ แต่ว่าบ่ได้จับมาใส่
ครับ
จับบ่ถืกตัวครับ จับบ่ถืกตัว
ถ้าจับใส่ 2 กับ 1 นี่ก็จะเข้าตัวกลับอยู่ดินี่
ครับผม เข้าตัวกลับ
เอานะครับท่านผู้ชม อ.สารคามนะครับ ก็ถือว่าปักหลักให้เลย หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ เพิ่นก็เด่นให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาเต็มชุด แต่ว่าเพิ่นก็แยกว่าเด่นแค่สองตัวนะครับ บนหลัก 10 เด่นสองตัว เพิ่นให้ลงให้เห็นเต็มชุดเพิ่นนะครับพี่น้อง เอา ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับ มากลางดึกเหมือนเดิมนะครับ อ.สารคาม ท่านผู้ชม <coughs> อาจจะบ่ค่อยสบายแน่พี่น้องนะครับ ฝนตกหลายวันครับ ลงไปก็ตากฝนแน่พี่น้อง บ่ได้ค่อยได้เอาฮ่มไปนำนะครับผม ครับ ชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อ.สารคาม ครับ จับคู่ให้แค่ห้าคู่เท่านั้นครับ 07 05 นะครับ 97 37 57 วิ่ง 7 บนนะครับท่านผู้ชม เน้น 07 05 นะครับผม สามตัวเน้นที่ 805 นะครับ เพิ่นว่า 805 807 แล้วก็ 097 แต่ว่าเน้น 805 นี่แหละครับ เพิ่นว่าเนาะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุมสุขคน สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน สวัสดีครับ